ร่วมสัมผัสสุดยอดปาร์ตี้ระดับโลก คลิก blend destination dot com
รายการตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาวน้อยน่ารักอีกหนึ่งคนค่ะ น้องเกรซ รัชย์ณมนทร์ที่ได้ฝากผลงานไว้กับละครเรื่องน้ำขึ้นให้รีบรักที่เพิ่งจบไป และตอนนี้ค่ะก็มีผลงานต่อเนื่องกับซีรีส์เป็นข่าว หลายคนคงได้เห็นภาพการทำงานเบื้องหน้ากันไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจึงตามมาเก็บภาพวันสบายๆที่ไม่ต้องเข้ากองละคร เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของน้องเกรซจากรั้วมหาวิทยาลัย จะเรียนวิชาอะไรบ้าง สนุกขนาดไหนเวลาอยู่กับเพื่อนๆ และกิจกรรมพิเศษวันนี้เป็นอะไร เราตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกรซจะพามาดูนะคะว่าวันนี้เป็นเวลาที่ปกติเวลาที่เกรซมามหาลัยมาเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้าง เป็นเวลาที่สบายๆ วันที่ไม่ได้อยู่กอง ไม่ได้อยู่หน้าเซตเป็นยังไง มาดูกันค่ะ วันนี้เต้นลีลาศมาเลย นี่เป็นอาจารย์สอนเต้นลีลาศค่ะเพื่อนๆอันนี้คนเยอะหน่อยวันนี้เพราะว่าหลายๆ sec มารวมกัน ดูกันลีลาศ
ยกมือขึ้นสองข้างหมุนไปหมุนกลับ
ค่ะ ท่าเยอะมากอ่ะ
ขึ้นจังหวะไม่ควรขึ้นเกินเพลงขึ้นนานแล้วงั้นเพลงขึ้นต้องรีบฟังเลยเพลงขึ้นตรงไหน ไม่เกินสองชุด
อาจารย์ดรอัชราเสาเฉลิมนะคะ เป็นอาจารย์สอนวิชา Social Dance ของน้องเกรซ น้องเกรซตั้งใจเรียนมาก บางครั้งถ่ายหนังเสร็จมาไม่มีโอกาสที่จะพักผ่อนเนื่องจากเรียนเช้า แต่ตั้งใจเรียนแล้วก็วันไหนที่ไม่ได้มาช่วงเช้าก็จะเรียนชดเชยกับวิชาเรียนซึ่งมีคณะอื่นมาเรียนในวิชาถัดไป นะคะ ก็ใช้เวลาชดเชย ตั้งใจมากแล้วก็ ความสามารถสูงกว่าเด็กทั่วไปเนื่องจากมีทักษะ ในการจัดการทีม ซึ่งเพื่อนๆจะ พึ่งนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ให้ออกแบบท่าเต้นในการเต้นเป็นทีม การอบอุ่นร่างกายนะเป็นจะเป็นคนที่สอนเพื่อนนะคะ เป็นเด็กน่ารักมากค่ะ ก็ขอให้ขยันและตั้งใจเพราะว่า วิศวะเนี่ยเรียนหนักมาก และวิชานี้เรียนเช้านะคะ ก็ขอชื่นชมและขอให้เรียนจบไวๆ
ค่ะก็จบคลาสนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเกรซจะมีกิจกรรมอะไรต่อเพราะว่าชีวิตเกรซเนี่ยวันวันหนึ่งในมหาลัยนี่สนุกมากเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่ามาที่มหาลัยยังไงมายังไงมาตึกเรียนไกลมาก มีมีรถเป็นของตัวเองรถเบนซ์เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่เลยดีกว่าวันนี้มีรายการมาถ่าย ตามติดชีวิตดาว ดาวตก ดาวตก เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆพูดถึงเกรซใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถึงต้น พูดดีๆนะพูดดีๆนะเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้อง เราก็ต้องแบบ ช่วยสนับสนุน เพื่อนสนิทอีกคนนึงเบส
สวัสดีครับ
เขาเป็นคนที่ขยันมากจริงๆ
อืมเป็นคนขยันครับ แล้วก็ ตั้งใจเรียน ไม่รู้
หนึ่งในเพื่อนผู้หญิงที่มีน้อยนิดของเกรซค่ะเพราะว่าดูสังเกตว่าทั้งห้องจะเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วกลุ่มนั้นก็ ก็เป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่า ก็เป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่า เราจะเป็น เป็นผู้หญิงอีกสปีชีส์หนึ่งที่ค่อนไปทางผู้ชายนิดหนึ่ง
ชื่อเจนค่ะ เกดก็เวลาว่างก็อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็คือเกดจะมีบทท่องละครอยู่บ่อยๆก็เอามาท่องเวลาว่างด้วยอะค่ะก็ชีวิตรวบรัดมากกว่านี้ค่ะ
รัชย์ณมนทร์
ค่ะอันนี้ก็จะเริ่มเรียนแล้วนะคะก็มีอาจารย์ก็แจกชีตมาให้เป็น อันนี้เป็นวิชาที่เหมือนแบบว่าเราต้องไปทำออนไลน์ assignment ก็คือเป็นเป็นการบ้านที่ต้องส่งออนไลน์เองไปไปเรียนก็คือมันมีเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตอะไรเรียบร้อยเลยแต่ว่าพอสัปดาห์ละครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็จะมาติวให้ครั้งหนึ่งก็สรุปว่าเอ่อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อก่อนนะ
อาทิตย์นี้ที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปเนี่ยเออไปเรียนใน
อ่ะบอกคะแนนเลย งั้นเช็คชื่อแล้วบอกคะแนนนะ
เขาเรียกว่า ออนไลน์ไปเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาสรุปให้สรุปให้ฟังเพื่อที่จะเอาไปใช้สอบ
ตกไหมหรอ มันยังไม่ได้ตัดมีนออกมาเลยอ่ะแล้วตอนนี้พูดถึงอะตกไม่ตกมันก็ยังบอก
ก็มีชีทให้
murmur เชิญ murmur นั้นเนี่ยเขา เขา keep ความมุ่งมั่นตั้งใจพูดแบบพอเห็นภาพนี้ก็เลยสุดใจ และให้มัน ทีเดียว อ่านี่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะ คือแค่เป็นการบอกให้ใครสักคน
ลายมือก็สวย วงเล็บไว้ข้างหลังว่ามา ก็ เอาให้ตัวเองอ่านออก แต่บางทีตัวเองก็อ่านเองไม่ออก ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำผ่านตาไปเนี่ย มันก็จะทำให้ มันเข้าไปในสมองเราเอง คือเราใช้การจดจำเอา แก้ตัวสุดๆ
ก็เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะของรัชย์ณมนทร์ก็รัชย์ณมนทร์ก็เป็นเด็กน่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนคือต่อให้มีงานก็เขาก็ยังมาเรียน ค่อนข้างสม่ำเสมอทีเดียวแล้วก็อยู่ในห้องก็ตั้งใจดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับน้องเกรซที่ไม่ว่าจะบทบาทหน้าที่การแสดงหรือการเรียน ก็ตั้งใจทำให้ดีและเต็มที่ไม่แพ้กันเลยละค่ะ
ถูกไหมเพราะเราต้องมีการกลับเอา verb ช่วยขึ้นมาก่อนประธาน
และนี่แค่ครึ่งวันนะคะเนี่ยยังสนุกมากขนาดนี้ ช่วงหน้ายังมีเรื่องสนุกๆอีกเพียบค่ะ และเราจะได้เห็นน้องเกรซกับรถเบนซ์ประจำตัวด้วยละค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. With the shades on your eyes and your ears so high that you can't even have a good time.
ก่อนจะไปเรียนในวิชาต่อไปนะคะ น้องเกรซก็นำอูคูเลเล่มาเล่นกับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้องเกรซชอบ และก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ พูดขนาดนี้แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเพราะขนาดไหน
แล้วก็เอาสมุดเพลงมาเพื่อความเฮฮาระหว่างพักนะคะ เฮ้ยแต่แกมี option พิเศษ คือแกมีเสียงประสานเป็นเสียงผู้ชาย อุ้ย อุ้ยมาลองประสานได้หน่อยดิ ว้าย Seems like everybody got a price. I wonder how they sleep at night. When it's there comes the first and the two comes second, to stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. With the shades on your eyes and your ears so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah. We play them in love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world. Yes. Forget about the price tag. And about the uh, shake, shake, and about the yeah.
Bling bling gonna make the world yeah forget about the price tag เขินไหม
ไม่เขินอะเพิ่งกินอิ่ม
อ้างมากเพิ่งกินอิ่ม ใช่เพราะว่าก็จะสังเกตได้ว่าเพื่อนเกดก็จะมีแต่ผู้ชายแถบนี้ก็คือเพื่อนเกดหมดเลยนะก็จะสังเกตได้ว่าเพื่อนเกดก็จะมีแต่ผู้ชายเพราะว่าเออเรียนวิศวะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ชายเรียนซึ่ง เออ ไอคุณพวกนี้เขาก็ เขาก็ คิดว่าเกดเป็นผู้ชายคนหนึ่งไปแล้ว ก็เลยรู้สึก ดี ดีไหม ก็เป็นเพื่อนกันก็สนิทกันแบบว่าเออเล่นเล่นอะไรกันได้สะดวกตามใจ แบบว่าเออไม่เวลาอยู่กับเพื่อนก็จะไม่เกรงแต่ว่าเวลาเพื่อนอยู่กับกล้องก็จะเกรงแบบนี้ ต่อไปก็จะไปเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะซึ่งเป็นวิชาที่ เข้าน้อยนิดนึงก็ ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะว่ายังไง ก็พยายามเรียนเต็มที่แล้วค่ะก็พยายามที่จะแบบเออทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองไปก่อน
G D. Yo, Charlie.
Avoiding that. First, I'm gonna do this. R two is
G D. Yo, Charles.
ค่ะเดี๋ยววิชาต่อไปคือเป็นแลบฟิสิกส์แต่ว่าเกจะไปด้วยรถเบนซ์ประจำตัวเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพาหนะที่หรูมากมันเป็น พาหนะที่ประหยัดพลังงานและหรูมาก นี่คือ รถเบนซ์ คือมีกระจกมองข้างด้วยอ่ะเพราะว่าเป็นคนเป๋อไงก็เลยแบบกลัวว่าจะขับไปชนคนอื่นเขาไม่ใช่กลัวว่าอะไรจะมาชนนะจะขับไปชนคนอื่นเขา ตึกแลบก็จะอยู่ไกลนิดนึงแล้วก็จะต้อง ขี่จักรยานไป ไม่ใช่จักรยานรถเบนซ์ ก็ มาถึงห้องแลบแล้วนะคะเราก็กำลังจะเข้าไปทำแลบกันเป็นแลบฟิสิกส์เรามาดูกันว่าแลบฟิสิกส์เป็นยังไง มันก็ เป็นการทดลองเกี่ยวกับฟิสิกส์เทอมนี้เรียนไฟฟ้าก็ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับไฟฟ้ามอเตอร์หรือว่าต่อหลอดไฟหลอดไฟอะไรอย่างนี้
They sped up to the point where they provoke the punchline before they have told the joke. Plenty of desperation to be seen, staring at the television screen. They sped up to that point where they provoke you to tell the fucking punchline before you have told the joke.
เกือบยี่สิบแล้วไหม
คือมันมันจะหมุนเฉพาะตอนที่เราหมุนครั้งแรกเว้ยพอเราหมุนไปอีกมันไม่หมุนละ
นิ่งเลยอะ
มันผีหลอกอ่ะ นี่มันก็ I call it Crossfit at เอ บี
Okay. Uh, first.
โอ๊ยมาแล้วอ่ะน้ำตาจะไหล คือเมื่อกี้แบบ มันเป็นที่เข็มทิศน่ะ โอ้แบบวัดไปแบบนานมากหมุนไปหมุนมาหมุนไปแล้วก็ไปติดค้างแงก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 ว่าทำไมกลุ่มอื่นเขาปรับแล้วมันแล้วมันไปแล้วทำไมเราปรับแล้วมันไม่ไปสักทีแบบโอ๊ย แล้วบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผีหลอกหรือเปล่า อาจารย์ก็มาปรับปรับปรับอาจารย์ปรับได้สักพักหนึ่งแล้วมันก็ปรับไม่ได้อีกแล้ว เปลี่ยนเข็มทิศกันเถอะ แล้วแล้วมันก็ได้ เหนื่อยเลยอ่ะ กะว่าแบบวันนี้หนักง่ายอ่ะ เสียใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับชีวิตการเรียนของน้องเกรซในวันนี้ และช่วงหน้านะคะ เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่าง ที่น้องเกรซชอบมากๆอีกด้วยเลยค่ะ จะเป็นอะไรติดตามให้ได้ในช่วงหน้าค่ะ
ก็เบาๆอ่า ก็มาถึงแล้วนะคะ สนามธนู เอ่อคลับอาร์เชอรี่นะคะ พร้อมกับบะหมี่ เพราะว่าหิวมาก ก็มาจัดการที่นี่เลยแล้วกัน จะไปยิงธนูกัน ก็ต้องประกอบคันก่อนนะคะ เพราะว่ามันแยกส่วนมา อันนี้ก็เป็นศูนย์เล็งนะคะ ก็ต้องใส่เอาไว้ เพื่อความแม่นยำ ของตาสวยงามถูกประเภท ไม่ใช่นะ เพื่อความแม่นยำเฉยๆมุกแบกตลอด อันนี้ก็ ลูกๆค่ะ ลูกก็คือลูกธนู บางอันมันก็จะมีมีสองปีกมั่งปีกเดียวบ้าง ทั้งๆที่มันอ่อนนั่นไง ทั้งๆที่มันควรจะมีอีก แต่ว่า ยิงแม่นไงก็เลย <laughs> ก็เลยไปสอยตูดของของอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่ไปแบบ สอยตูดมันดูหยาบคายเนาะแบบ เฉือนก้น อะไรดี ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะนั่นแหละมันไปแบบ ป้งกับ ปลายลูกอ่า มันก็เลยสภาพเป็นแบบนี้แต่ว่าโอเคยังใช้ได้อยู่ เป็นลูกธนูชนิดพิเศษ ก็เบาๆอ่า อืม อันนี้นะคะคือลูกแรก แล้วลูกที่สองมันก็ขยับมา ลูกที่สามนี่ รู้ตัวแล้วว่าแบบ ใจมันไม่นิ่ง นี่ นี่แต่จริงๆเคยนะตอนแบบแรกๆอ่ะ คือ ยิงใหม่ๆเราก็จะยัง ยังไม่ได้อ่ะยังแบบ จะไม่สามารถที่จะยิงไปโดนเป้าตัวเองได้ บางลูกก็โดนเป้าตัวเองแต่บางลูกก็ไปอีกเป้าของคนอื่นเขาอ่ะบางแล้วแบบคนที่ฝึกใหม่ๆที่อยู่ข้างๆเราบางทีมันก็ยิงมาเป้าเราแล้วเราก็แบบ เราก็เข้าใจได้อะว่าแบบอ๋อเราก็เคยเป็น ตลกดี เป็นยังไงกันบ้างคะก็สำหรับชีวิตประจำวันคือชีวิตวันสบายๆของเกรซละกันก็คือเป็นวันที่ไม่ได้มีถ่ายละครไม่ได้มีทำงานอะไรแต่ว่าก็เกรซเป็นคนที่ มี activity อยู่ตลอดค่ะอย่างวันที่ไม่ได้ถ่ายละครนะก็มีเรียนหนังสือวันนี้ก็เรียนตั้งแต่เช้าเลยก็มีเต้นลีลาศทำแลบมีฟิสิกส์มีภาษาอังกฤษโอ้โหครบมากแล้วก็ยังมีกิจกรรมยามว่างก็คือเล่นธนูแล้วก็อูคูเลเล่อีกยังไงก็ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแง่คิดแล้วกันว่าแบบเออถ้าเกิดว่าเราว่างหรือว่าแบบ เราเราอยากจะหาอะไรทำเราก็ควรที่จะแบบเออมีมีกิจกรรมมี activity อะไรที่แบบอาจจะทำกับครอบครัวก็ได้ทำกับเพื่อนก็ได้แบบมันก็เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราเราก็สามารถที่จะเอาประสบการณ์อะไรต่างๆที่ที่เราทำเนี่ยไม่ว่า ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆหรือว่า เรื่องที่แบบเราทำอย่างจริงจังอย่างเกรซเล่นอูคูเลเล่เกรซก็เล่นอย่างจริงจังอะ เล่นธนูก็ยิงอย่างจริงจังก็มันก็สาหรือว่าทำเล่นๆก็ได้อะก็คือสามารถจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างเกรซยิงธนูอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะได้ดูว่าแบบยิงไปหนึ่งลูกปุ๊บเราก็กลับมาดูตัวเองว่าแบบเอ๊ะเมื่อกี้เรา เราตั้งสมาธิดีหรือยังเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปทุกๆครั้งที่เราได้ทำอะไรลงไปเราก็ควรจะกลับมาทบทวนกับตัวเองว่า เออสิ่งที่เราทำไปมันมันถูกต้องมันดีหรือยังมันเป็นอะไรที่เหมาะสมหรือว่ามีผลกระทบต่อคนอื่นไหม แล้วก็ สติสมาธิในชีวิตประจำวันก็สำคัญอันนี้คือสิ่งที่เกรซได้จากกิจกรรมที่เกรซทำแล้วก็ ทุกๆอย่างมันเอา ปรับมาใช้กับชีวิตประจำวันเราได้หมดเลยยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกิจกรรมยามว่างก็ สามารถที่จะมีสาระได้เหมือนกันเนาะ
เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือการยิงธนูของน้องเกรซแม่นจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันของน้องเกรซนะคะ ที่นอกเหนือจากการทำงานแล้ว ก็ยังเรียนและหากิจกรรมยามว่าง ที่เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยละค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเอาใจช่วยน้องเกรซของเรา ทั้งในด้านการเรียนและการทำงาน ที่ตอนนี้ก็มีหนึ่งผลงานให้ติดตามคือซีรีส์เป็นข่าว ทุกวันพฤหัสบดีเวลาห้าทุ่มทางช่องสามค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Act Channel ค่ะ
เกรซก็ยังไงก็ฝากรายการ The Star Daily ด้วยเพราะว่า มันจะมีเรื่องราวอะไรที่ คือแม้แต่คนทำรายการเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเป็นชีวิตจริงๆ ค่ะรายการ The Star Daily วันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะทางช่อง Act Channel ห้ามพลาดค่ะ